พ่อคะแม่คะ หนูเลิกกับเทนแล้วนะคะ
เป็นบ้าอะไรขึ้นมาอีก
ถึงฉันตายวันนี้ ฉันก็ต้องหย่ากับคุณ
แอบแกดูแม่แกนะแกจะหัวงอกขนาดนี้นี่ยังทำตัวเป็นเด็กๆอีกอยากจะไปได้ต่างจังหวัดน่ะมันมีอะไรนักหนาที่ต่างจังหวัดอ่ะ เนี่ยลูกคุณกำลังนอกใจผมไม่มีคนอื่นที่ต่างจังหวัดฮะ
พอ พอได้แล้วค่ะ
ใช่ ฉันมีคนอื่น
อีสารเลวเอ้ย
พ่อ อย่าทำลายแม่หนูขอ
ปล่อยพ่อดูมันสอนว่ามาขนาดนี้เลยให้พ่อเฉยๆได้ไงปล่อยพ่อปล่อยพ่อ
ฉันแต่งงานกับคุณมาสามสิบปี พ่อฉันป่วย คุณก็ไม่ให้ฉันไป น้องชายฉันแต่งงาน คุณก็ไม่ให้ฉันกลับ คุณถามว่าที่ต่างจังหวัดมันมีอะไรงั้นเหรอ ได้ ฉันบอกให้ก็ได้ ที่ต่างจังหวัดมันมีพ่อ มีแม่ แล้วก็มีครอบครัวของฉันอยู่ ฉันเสียใจมากเลยนะ ที่ต้องมาแต่งงานกับคนอย่างคุณ
โอ้ คุณจะไปไหนอะ
ฉันจะรีบกลับไปหาพ่อพ่อฉันผ่าตัดแล้วสถานการณ์ไม่ค่อยดีเลยคุณ
หลังจากแต่งงานทางกลับบ้านกลายเป็นทางที่ไกลที่สุด
โอ้คุณใจเย็นนะ คือ น้องชายคุณก็อยู่บ้านไม่ใช่เหรอคุณให้น้องชายคุณดูไปก่อนสิคุณไม่ต้องกลับไปหรอก
แต่ว่าฉัน
ผ่าตัดมันต้องใช้เงินเยอะนะโอ้ เอางี้ไหม คุณประหยัดค่ารถแล้วเอาเงินไปรักษาพ่อไม่ดีกว่าเหรอ
ก็จริงของคุณนะถ้าฉันประหยัดค่ารถได้ฉันจะมีเงินไปโอนให้แม่ใช่ไหม แล้วตอนเนี้ยสมุดบัญชีของเราอยู่ไหนหรอฉันจะไปเบิกเงินมาให้แม่ให้นะ
คือ คือน้องสาวผมเขา กำลังจะสร้างบ้านนะ แล้วผมก็ ถอนเงินไปให้เขาหมดเลย แต่คุณไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวผมรีบไปทวงให้เลยว่าเขาจะคืนเมื่อไหร่โอเคไหม
น่ากลัวกว่าทางกลับบ้าน ก็คือใจคนนี่เอง
แต่คุณเมื่อตั้งท่าจะกลับต่างจังหวัดอย่างเดียว เดี๋ยวอ้างนู่นอ้างนี่พ่อป่วยบ้างแม่ป่วยบ้างแล้วผมจะไปรู้ได้ยังไงเล่าว่าป่วยจริงหรือแกล้งป่วย พูดไปก็เท่านั้นแหละ ใจคุณเนี่ยมันมีแต่คนบ้านโน้นไม่คิดว่าจะเข้ากับครอบครัวผมบ้างเลย
คุณคิดว่าฉันไม่เข้ากับครอบครัวของคุณงั้นเหรอ หรือว่าครอบครัวของคุณไม่ให้ฉันเข้าไปเอง
ไหนบอกว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
รสชาติอาหารเป็นยังไงบ้างคะ ฉันเห็นว่าพี่ชายคุณจะมาเนี่ย ก็เลยลองทำอาหารครั้งแรก รสชาติพอใช้ได้ไหมคะ
นี่ชาลีบ้านเราก็มีร้านอาหารใหญ่โตนะเว้ย ทำไมเมียแกเนี่ยทำอาหารห่วยแตกเลยวะ
โอ้ ไปหาซื้อกับข้าวมาให้พี่ฉันใหม่ไป
ค่ะ
แต่หลังจากแต่งงานแล้วฉันก็เข้าใจ ผิดที่ฉันเข้ากับครอบครัวของเขาไม่ได้
เรื่องทั้งปีมาโวชอบขุดมาพูดอยู่เรื่อยมันน่ารำคาญ
ใช่ เพราะคนที่ทนเนี่ยมันคือฉันไงไม่ใช่คุณ
มึงจำใส่กะลาหัวมึงไว้เลยนะ บ้านนี้บ้านกู ถ้ามึงไม่พอใจอยู่มึงก็ไสหัวออกไปเลย แต่มึงไปแล้วมึงไม่ต้องกลับมานะกูจะดูน้ำหน้ามึงนี่มึงจะไปได้สักกี่น้ำ ไป ไปเลย
แอร์
แม่ แม่เป็นอะไรเหรอคะ โอ้นะลูกโอ้นะ ไม่ร้องไห้นะคะ คนเก่ง
แอร์ทำไมพื้นมันน้ำเปียกแบบนี้รีบไปเช็ดเลย
รู้แล้ว เดี๋ยวไปเช็ดให้
ไม่เป็นไรนะลูก หนูไปดูลูกเถอะ เดี๋ยวไว้แม่เขาโทรหาใหม่นะ
ฉันคิดว่าการแต่งงานที่ห่างไกลคือการหาบ้านหลังที่สอง แต่ไม่คิดว่าสุดท้ายจะไม่มีบ้าน
จะมายืนบ่นอะไรแถวนี้ นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่พ่อเขาเข้า ไอ ซี ยู ไม่ใช่เหรอ ถามหน่อยเถอะ ไปแล้วไปช่วยอะไรเขาได้บ้างไหม
พ่อ
ครั้งนี้ผมก็ไม่ได้ห้ามคุณที่จะกลับหรอกนะ แต่คุณเข้าใจผมบ้างสิแม่ผมก็ป่วย ผมก็ต้องมารอพี่ชายผมจะมาช่วยดูแม่ รอยสองสามวันไม่ได้หรือไง แอบแม่แกบ้าไปแล้ว ช่วยห้ามแม่กันหน่อย
แม่ หนูว่าแม่ซื้อตั๋วเดี๋ยวนี้เลยค่ะเดี๋ยวหนูจะกลับไปกับแม่เอง
นั่นไงอะทำไมแกพูดอย่างนี้ นี่ไม่ใช่เพราะเงินของฉันเหรอที่เลี้ยงแกมาจนโตทำไมแกไปเข้าข้างแม่แกตายแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่ามาแตะต้องลูกสาวของฉันนะ
นี่โอ้ คุณรออีกสองสามวันไม่ได้เหรอค่อยกลับ
รอ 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 ฉันรอคุณมาครึ่งชีวิตแล้ว แต่ไม่ได้ตั๋วกลับบ้านสักที ไม่รู้แหละ วันนี้ถ้าคุณว่าอะไรฉัน ฉันก็ต้องกลับบ้าน ส่วนเรื่องหย่านะ ฉันจะต้องหย่าคุณให้ได้
ไปค่ะแม่
ไปไหนมึงก็ไปกันเลยมึงไม่ต้องกลับมานะเว้ยกูอยู่คนเดียวก็ได้เดี๋ยวกูหาเมียใหม่เอาเอง
ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าแม่ทนกับเรื่องแบบนี้ได้ยังไง แต่ฉันดีใจกับแม่จริงๆ ในที่สุดแม่ก็รวบรวมความกล้าเพื่อยุติความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวได้ ไม่ว่าจะอายุสามสิบหรือห้าสิบมันก็ไม่สายเกินไปที่จะตื่นขึ้น จากนี้ไป ทุกวันก็จะกลายเป็นความสุขของเรา